มาถึงอาชีพต่อมาเนาะเขาบอกว่า Ben postacıyım Ben postacıyım มันมาจากคำว่า postacı แล้วก็เติม ım เข้าไป เพราะว่า ım เป็น suffix ของ ben ทีนี้สระอือชนกันค่ะ ก็เลยเติม y เข้าไปกลายเป็น yım postacı ก็คือบุรุษไปรษณีย์ Ben postacıyım ฉันเป็นบุรุษไปรษณีย์ Ankara'da oturuyorum ฉันอาศัยอยู่ที่อันคารา Oturmak มันมาจากคำว่า oturmak เนาะแล้วเขาก็เติม uyo แล้วก็ um um นี่ก็คือ ben suffix ของ ben Ben Ankara'da oturuyorum ฉันอาศัยอยู่ที่อันคารา Oturmak ตัวนี้อย่างที่เคยบอกว่ามันมีสองความหมายก็คือแปลว่านั่งกับแปลว่าอาศัยอยู่ แปลว่าอาศัยนะคะ ในโครงสร้างประโยคนี้ Ankara'da oturuyorum อันนี้มันจะแปลว่าอาศัยอยู่ที่อันคารา Sabahları çok erken kalkıyorum Kalkmak ก็คือตื่น ตื่น Erken แต่เช้าค่ะ ฉันตื่นแต่เช้า ทุกๆเช้า Sabahları ทุกเช้าเนี่ยฉันตื่นแต่เช้ามาก Mektup dağıtıyorum Mektup dağıtıyorum Dağıtmak ก็คือแจกจ่าย ฉันได้แจกจ่ายจดหมาย Mektup แปลว่าจดหมายใช่ไหมคะ ทุกๆเช้าเนี่ยฉันตื่นแต่เช้ามาก แล้วก็แจกจ่ายจดหมาย <coughs> Bu zor bir iş Zor แปลว่า ยาก iş คืองาน นี่เป็นงานที่ยากนะ Çok yoruluyorum ฉันเหนื่อยมาก Ama แต่ Ama แต่ işimi çok seviyorum แต่ฉันชอบงานของฉันมาก İş มันมาจากคำว่า iş ที่แปลว่างาน แล้วเขาก็เติม im เข้าไปเพราะว่า benim işim มันมาจาก benim işim งานของฉัน Çok seviyorum รักมาก ฉันรัก รักอะไร รักงานของฉัน ไอตัว işimi ก็เลยเติม e เข้าไป มันเป็นกรรมที่ถูกรัก ก็เลยกลายเป็น işimi çok seviyorum ฉันรักงานของฉันมาก